โอเคครับรถรถที่ผมสั่งทาง Lazada ก็มาแล้วนะครับมาแกะกล่องกันครับ
ชมข่าวกันต่อนะคะตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับเพิ่มอีกสองคนนะคะหลังจากที่เข้าค้นบ้านพักและที่ทำงานของอดีตผู้อำนวยการส่วนการคลังหาหลักฐานเชื่อมโยงคดียักยอก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะตำรวจนะคะวันนี้ก็นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักของนางสาวอัมพรน้อยสำริดย่านบางนานะคะตรวจสอบพบสมุดบัญชีของญาติและโฉนดที่ดินหกไร่ในอำเภอพนมสารคามค่ะโดยญาติบอกว่า นางสาวอัมพรรู้จักกับนายทรงกลดศรีประสงค์อดีตผู้จัดการธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาบิ๊กซีศรีนครินทร์นะคะ
โอเคมาแล้ว
โดยนายทรงกลดจะมาพักที่บ้านบ่อยครั้งและนางสาวอัมพรก็บอกกับญาติว่าถูกนายทรงกลดหลอกให้เซ็นเอกสารโดยไม่รู้ว่าจะเป็นการนำไปใช้ในการยักยอกเงินของสถาบันค่ะ
นี่
ขณะที่อีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่อีกชุดก็นำหมายค้นตรวจสอบเอกสารภายในห้องทำงานของนางสาวอัมพรเพื่อเก็บหลักฐานที่เกี่ยวกับเส้นทางการเงินนะคะว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
โอเคครับมาแล้ว แกะแบบ แกะไปเลยนะครับ
รวมถึงเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบล้านบาทว่าท้ายสุดไปสิ้นสุดที่คนใดก็จะรวบรวม
โอเคแกะไปเลย อ่ามาแล้วของผม
หมายจับเพิ่มเติมค่ะนายทรงกลดเข้าพบตำรวจนะคะหลังจากมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีที่ไว้รองรับเงินนะคะแต่
สั่งไปตั้งนานครับ มันมาวันที่ มันมาวันที่ผมสั่งก็คือ นับตั้งแต่วันนี้ก็เป็นหกวันนะครับ
และมีการส่งหลอกให้
ที่ผมสั่งไปนะครับ
แล้วก็โอนเงินเข้า
ของมาวันที่หกเลย
แปดจุดห้าล้านบาทจริง
ผมสั่งไปเมื่อ วันไหนแล้ว
เตรียมออกหมายจับ
ทำคลิปไว้ลืมแล้วตอนนี้ป่า มายี่ห้านะครับอ่ะดูตัวรถกันเป็นไงครับ
เครือข่ายนะคะของ
มินิแต่ก็ดีนะครับ
ส่วนกลาง
ผมว่าดิฟได้ด้วยมีล้ออย่างดิฟโบสุดยอด
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ประสานผู้บังคับบัญชาของตำรวจเก้านายค่ะ
โอเคเรามา เรามาแกะกล่องกันเลย
เร่ง
นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีฐาน
รับผลประโยชน์จากเครือข่ายพนันออนไลน์
เอ เอ หกก้อน ใช่ไหมไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาเขียนว่าใส่ฐาน
เพื่อให้ส่งตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เอ เอหกก้อนนะครับ
ตำรวจ อนุมัติหมายจับพันตำรวจเอกวัชรพลทองล้วนผู้กำกับการห้ากองปราบปรามพันตำรวจเอกอาทิตย์แท่นหิน
โอเค แกะกล่องมา
ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองปราบปราม ตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรวมเก้านาย
โอเคครับนี่ หน้าตาของรถ
ในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ
ข้างหลัง เออก็จะมีที่แกะด้วยนะครับ เออ
และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เดี๋ยวไปเอาไขควงไขควงน่าจะเอานานก็ตัดคลิปก่อนนะครับ
พลตำรวจโทศิวรากับเพื่อให้ส่งตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
โอเคครับเอามาแล้วครับ ก็ไขมันออกมานะครับ
ดำเนินการตามกฎหมายและเตรียมตรวจสอบขยายผลเรื่องทรัพย์สินต่อไปด้วยค่ะ
และกรณีนี้นะฮะที่เรียกรับสินบน เรียกรับเงินจากเครือข่ายพนันออนไลน์ก็จะมีคนที่ถูกออกหมายเรียกเนี่ยทั้งหมด
ถ่ายเห็นไหมครับตากล้อง
สิบสามเลยนะฮะ
เห็นนะครับ
นะฮะในขณะเดียว วันนี้นะครับชุดสืบสวนของสน.
เออแกะยากแกะเย็นจริง
สายไหมนะครับได้ร่วมกับทหาร ไปจับกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ชื่อว่าแก๊งหลุด
ใครที่ติดตามตอนแรกๆของผมก็จะรู้นะครับว่า
แก๊งนี้โจรกรรมรถมอเตอร์ไซค์ ที่ย่านสายไหมแล้วก็แล้วก็ก่อเหตุปล้น
ผมสั่งมาจาก เว็บอะไรนะครับเว็บอะไร
ใช้รถมอเตอร์ไซค์ ให้กับโลกสามในพื้นที่สน.
โอ้ผมว่า
สุทธิสารด้วยนะครับ
คลิปนี้ตัดคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน
วัชรินทร์ อินวัน
แกะยากจริงๆนะครับ
นี้ก็เรียกว่างานชุกนะครับเดินสายกันตลอด
โอเคครับก็แกะสำเร็จแล้วนะครับ
โดยเฉพาะบ่ายวันนี้ครับเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีครับและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่
นี่ตัวรถออกมา โอ้ใส่ถ่านยังไง โอ้โห ดูข้างในครับดูข้างในการใส่ถ่านนะครับ
สันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับ โดยนายกรัฐมนตรีมอบเงินจำนวนห้าล้านบาทพร้อมกล่าวชื่นชมและขอบคุณฟุตบอลนักเตะทีมชาติไทยที่คืนความสุขให้กับคนไทย
อาจจะมองไม่เห็นนะครับว่า แสงไม่ได้ดีอะไรมากนะครับโอเค ใส่ถ่านนะครับ
และรัฐบาลพร้อมสนับสนุนบุคลากรด้านการกีฬา
ตัวรีโมทก็มันก็จะ เอา อะไรเนี่ย
ให้สามารถแข่งขันกับนานาชาติต่อไปอย่างเต็มที่ครับ
เรียกว่า อะไร
เอาลวดมัดไหม
นอกจากนี้ครับนายภัคพลงามลักษณ์ประธานคณะผู้บริหารด้านการปฏิบัติการบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดเป็นตัวแทนเครือเจริญโภคภัณฑ์ร่วมแสดงความยินดีและสนับสนุนเงินจำนวนห้าล้านบาทให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ครับเช่นเดียวกับบริษัทไทยเบฟมอบเงินจำนวนห้าล้านบาทและเตรียมต่อสัญญาสนับสนุนทีมชาติไทยต่อไปอีกแปดปีเลยทีเดียวครับปีละห้าสิบล้านบาทรวมทั้งสิ้น
โอเคครับตากล้องพูดแล้วนะครับ เอาลวดมัดไว้นะครับ แล้วก็ล้อดิฟ ติดไว้ไงวะ ผมเป็นคนแกะของแบบหยาบๆนะครับแกะๆไปเลย อ้าวเสาเนียนจัง นะครับ
สี่ร้อยล้านบาทครับเพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการและสร้างเยาวชนขึ้นสู่ทีมชาติไทยต่อไปรวมแล้ววันนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยได้รับเงินในวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลจำนวน
เดี๋ยวครับตากล้องครับผมอยากให้ดูอะไรหน่อยครับ ดูครับ นี่ <laughs> ฉีกกันนะครับโอเค มาที่ตัวรถนะครับ ก็ใส่ถ่าน
สิบห้าล้านบาท
หกก้อน
ขณะที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็แนะนำลูกทีมให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย
ล้วงถ่านออก ใช้นิ้วหนึ่งก้อน โอเคครับ
และในช่วงเย็นวันนี้ครับนักเตะทุกคนช้างศึกชุดนี้นะครับจะไปร่วมงานเลี้ยงที่จัดโดยซูซูกิผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในชื่อเอ
ใส่ถ่านเอเอ ใส่ไงวะ
เอฟ เอฟ ซูซูกิครับนั่นเองนะครับงานก็จะมีขึ้นที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปลพบุรีครับ
อันนี้ได้ปะ อ๋อ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเรา นำทุกท่านไปชื่นชมผลงานของชาริล ชัปปุยแล้วก็พูดคุยกับ
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ
ที่ผ่านมากันไปแล้วนะครับวันนี้ครับถึงเวลาเปิดใจเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินจอมทัพผู้ยิงประตูปิดท้ายให้ไทยเรา
เพราะว่าไม่ได้ใส่เป็น อะไรเลย ของเพิ่งมาผมก็ไม่รู้ตัวสินค้าด้วย
คว้าแชมป์เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพแล้วก็ได้รับการประกาศให้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับไปพบกับเมสซี่เจของคุณ
นะครับ เอ้าอะไรวะ เปิดสวิตช์ซะแล้วนะครับโอ้
ประวิทย์ ครับ
ยอดจริง Lazada
โด่งดังเป็นพิเศษไปแล้วครับสำหรับเมสซี่เจ
Lazada นี่ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลย
ชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยวัย
โอเค
ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ในซูซูกิคัพที่ผ่านมาคว้าตำแหน่งนักเตะทรงคุณค่าจากผลงานจ่ายบอลแม่นยำถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และซัลโวเองถึง สอง ประตู ผลงานอันยอดเยี่ยมของชนาธิปที่มีความสูงเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ชายตัวเล็กทั่วประเทศ
รถคันนี้ก็ รวมค่า ค่าอะไรแล้วก็ ก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบแปดนะครับก็
ทั้งยังช่วยตอกย้ำอีกครั้งว่า
ไม่ได้ถือว่าแพงมากเท่าไหร่แต่สำหรับคนบางคนก็อาจจะแพงนะครับ
รูปร่างไม่ใช่อุปสรรคในเกมลูกหนัง
นี่
เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับอยู่ที่
ใส่อีกกี่ก้อนล่ะครับ
คุณ
สองก้อน
คุณมีความมุ่งมั่น มีความฝัน และคุณทำมันให้เต็มที่ทุกอย่าง
โอ้เหลืออีกสองก้อนพอดีเลย
และคุณ คุณไม่ต้องไปชนะคนอื่นครับคุณชนะใจตัวเองได้
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ปี สองพันสิบสี่ ถือเป็นปีทองของชนาธิปอย่างแท้จริงครับ
เฮ้ยไฟติดแล้ว
นอกจากผลงานระดับทีมชาติแล้ว
อ่านี่ครับ เปิดสวิตช์โอ้อย่างเนียนเลยครับ
ดาวเตะร่างเล็กยังพาทีม บี อี ซี เทโรศาสนะคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพมาครอง
นะครับก็ ตากล้องครับช่วยดูกล้องหน่อยครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้เข้ารับมอบรถยนต์ไฮบริดราคาเกือบสองล้านบาทในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์
ว่าถ่ายเป็นไงบ้างครับ อย่ามัวแต่ดูทีวีครับ โอเคนะครับก็ ตัวรถ
ท้ายที่สุดครับเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสปีนี้เมสซี่เจขอฝากบทเพลงแทนคำอวยพรแฟนบอลทุกคนด้วยครับ
ถอดรถไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะ เอาเป็นเอาเป็นยาง เดิมๆก่อนนะครับ มา ลองดูกัน
อะไรนะ Jingle
เอ้ย เปิดสวิตช์ก่อนดิ
Bell Jingle Bell
โอ้ยดูครับความสวยงาม
ชินกฤษแสงล่าถ่ายภาพราวิทัศน์มีสุข
ก่อนที่เมสซี่เจจะ
ฐานนี้เป็นฐานเก่านะครับเดี๋ยวก็
เจบอกแล้วนะครับเล็กใหญ่
ค่อยไปซื้อฐานใหม่มาเล่น
ครับแล้วก็ฝากไปถึงวิธีรัฐด้วยนะทีนี้เขาจะอวดบอกว่า
โอ้โหย
รถมันเล็กผมเกินไป
รถเพิ่งซื้อมาใหม่เป็นไงวะ
แกอยากให้ตัวใหญ่กว่านี้อยู่ตรงไหนนะครับ
โอเค
โตแล้วนะครับ
จากนั้นเราก็มา
มาที่เรื่องของกอล์ฟสตรีกันบ้างครับน้องเมย์
ดิฟดู ดูหน่อยนะครับ ว่าดิฟเป็นไงบ้าง
เอริยาจุฑาธิการครับก็ได้ออกมายืนยันว่าเธอพร้อมร่างกายสมบูรณ์เต็ม
ผมอยากเล่นล้อดิฟมานานแล้ว วันนี้แหละ ได้เล่นแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับสำหรับการลุย
ใส่ผิดด้าน
แอล พี จี เอ ทัวร์ในปีหน้าครับ โปรสาวดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีครับได้รับทัวร์การ์ดของ แอลพี
ใส่ไง
จี เอหลังจากผ่านการคัดเลือกรายการ Qualify